ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนัง
นางณัฐรินทร์ ชูเศรษฐวงศ์ ผู้บริหารบริษัทเดอะโฮมฟู้ดจำกัด พร้อมครอบครัว อัญเชิญรูปปั้นพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ซึ่งแกะสลักจากหินศิลาแลงน้ำหนักหนึ่งตัน มาประดิษฐานที่วัดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อความเป็นสิริมงคล นางณัฐรินทร์ ชูเศรษฐวงศ์กล่าวว่าเมื่อหลายปีก่อน มีผู้นำรูปปั้นพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด มาให้ ซึ่งตนได้พยายามโทรหาผู้ที่นำมาให้ เพื่อสอบถามที่มาที่ไป แต่ตนก็ไม่สามารถติดต่อกับผู้ที่นำมาให้ได้เลย
ชัยวรมัน ค่ะ แล้วมันเป็นกษัตริย์คือแบบเขาเป็นท่านเป็นกษัตริย์นะ
มีคนนำเอามาให้นะคะ ไม่ทราบที่มาที่ไปเหมือนกัน เหมือนเรามีแกลเลอรี่ที่สะสมของใหม่ของเก่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยู่ที่ แกลเลอรี่ My Home พอ อยู่ได้สองสามปีแล้วค่ะ ทีนี้หลวงพ่อสอนเจ้าอาวาสวัดหลวง ท่านก็ทักว่า ท่านเป็นกษัตริย์นะคะ เจ้าชัยวรมันองค์ที่เจ็ดท่านเป็นกษัตริย์ ไม่ควรที่จะเอาไว้ในบ้าน น่าจะประดิษฐานที่ที่แบบที่กว้างๆให้คนกราบไหว้ไหว้บูชา ก็เลยได้นำมามาถวายให้ท่านดูแล แล้วก็ ให้เจริญรุ่งเรืองให้คนกราบไหว้นะคะ ถ้าอยู่กับเราอย่างนี้ก็น้อยคนที่ได้ได้เข้าไปกราบไหว้ท่านใช่ไหมคะ อยู่ๆก็มีคนเอามาให้ เหมือนเราเป็นแกลเลอรี่ที่สะสมของใหม่ของเก่าหรือประวัติศาสตร์กำลังจะทำแบบว่าให้คนรุ่นหลังอ่ะได้ทราบว่าประวัติศาสตร์คืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยสะสมเรื่องนี้ไว้ค่ะ ท่านมาอยู่ตรงนี้ก็มีคนกราบไหว้ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยู่ส่วนตัวเราก็มีมีแต่เรากราบไหว้ในครอบครัวใช่ไหมคะ ท่านจะได้มาขอแบบขอพรขออะไรท่านก็ได้ได้อ่าอะไรนะให้โชคให้ลาภอย่างนี้ค่ะ ก็ดีค่ะ ก็สบายใจขึ้นค่ะ
พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ทรงเป็นกษัตริย์เขมรในพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ทรงสถาปนาพุทธศาสนสถานขึ้นเป็นจำนวนมากทั่วพระราชอาณาจักร พร้อมกับการสร้างเมืองนครธมให้เป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ของอาณาจักร
ก็เจอกันไง พอเรียนติดเราก็อยากรู้ที่มาที่ไปไง
ซึ่งประกอบด้วยคูคลอง กำแพงเมืองและซุ้มประตูทั้งห้า
พอเข้ามาปุ๊บ พอ พอผ่านอ่า
มันเป็นขาวดำอยู่ตอนนั้นน่ะ ก็งงอยู่แล้วทีนี้ก็พยายามที่จะหาจุดที่มันเป็น